โอ้ยเล่นเกมอะไรก็กระตุกหมดเลยว่ะทำไงดีวะเนี่ยสงสัยการ์ดจอจะเก่าไปแล้วอยากอัปเกรดการ์ดจอใหม่ว่ะมีใครได้ยินผมไหมเนี่ยมีใครได้ยินผมไหมเนี่ยอ๋อเหมือนมีคนได้ยินผมเลยอ่ะโอ้ของขวัญจากพระเจ้าเหรอนี่ 6700 XT ฮะไปดูความแรงกัน ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวจาก iHAVECPU ฝาก iHAVECPU ทุกช่องทางด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ แฟนเพจ Line Shopee Lazada Instagram และ TikTok ขอบคุณมาก ๆ เลยครับผม สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ iHAVECPU นั่นเองนะครับ หลังจากที่ผมเองนั้น test ค่ายเขียวอย่าง NVIDIA มาเยอะแล้ว เดี๋ยวเรามาดูความแรงของค่ายแดงกันบ้างกับการ์ดจอระดับ อย่าเรียกว่า mainstream นะฮะ เรียกว่าไปทางค่อนข้าง mid high นะครับ mid high คือระดับกลางไปทางค่อนข้างสูง บางคนสงสัยว่า 6,900 XT อาจจะแพงไป 6,800 XT อาจจะหายาก นี่คืออาจจะเป็นความหวังก็ได้ ที่ยังพอหาซื้อมาเล่นเกมได้นั่นเอง และอยู่ในมือผมนี้คือตัว ASUS AMD Radeon RX 6700 XT 2 พัดลมระบายความร้อน RAM 12 กิก ซึ่งเขาเคลมมาว่ามันแรงพอๆกับ RTX 3070 สเปค ตามนี้เลยฮะ สเปคของ 6700 XT แบบเต็มๆ ก็คือตามตารางที่ผมโชว์ไว้เลย ตรงนี้ 2 พัดลมมีไฟ RGB นะครับ แล้วข้างหลังตรงนี้ก็คือจะมีพอร์ตเชื่อมต่ออันนี้บอกกันอยู่แล้วเนาะด้านหลังก็คือมี Display Port กับ HDMI นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปแกะกัน แล้วก็ตัว Axial Tech Fan Design นี่ก็คือ 2 พัดลมระบายความร้อน มี Back Plate นะครับ Dual BIOS โอ้โห มี 2 BIOS ด้วย แล้วก็มีซอฟต์แวร์เอาไว้ให้ overclock กันได้นะครับ ประกันตรงนี้ 3 ปีเต็ม เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกัน เพิ่มเข้าไป unbox กันเลยนะครับสำหรับตัว ASUS กล่องข้างในก็จะเป็นกล่องแบบอีกชั้นหนึ่งค่อนข้างแข็งอีกรอบหนึ่งนั่นครับแกะออกมาปุ๊บเจอตัวการ์ดเลยนะครับตัวการ์ดจะนอนอยู่ข้างในมีอะไรบ้างฮะนอกจากตัวการ์ดเดี๋ยวผมขอแกะดูก่อนนะครับ อ๋อแกะอย่างนี้1ชั้นแล้วก็เราก็จะเห็นตัวการ์ด ออกมาอย่างนี้หลักๆข้างในก็จะไม่มีอะไรฮะมีพวกคู่มืออะไรต่างๆ Thank you for purchasing and ASUS graphic card นะครับ Driver ไม่มีแล้วเนาะ Driver ก็สามารถที่จะเอาไปดาวน์โหลดล่าสุดได้ที่เว็บไซต์ของ AMD นะครับมีแบบการ์ดการ์ดที่เขียนรุ่น Dual ด้วยคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวการ์ดกันนะครับ แล้วไงต่อแกะไงอ่ะ อ๋อตัวการ์ดจะหุ้มมาอย่างนี้โอเค นี่นะครับตัวการ์ดก็คือจะมีแพ็กเกจที่เขาห่อขึ้นมาทำให้เพิ่มความแข็งแรงในการขนส่งนะครับอยู่ในมือผมก็คือ ASUS AMD Radeon RX 6700 XT ตัว Dual นั่นเอง ตรงนี้จะมีไฟ RGB ที่ผมบอกไป 2 พัดลมระบายความร้อนนะครับ ใบพัดลมค่อนข้างเยอะนะฮะ ตรงนี้มีโลโก้ ASUS โลโก้ ASUS ตรงนี้ ต่อไฟเลี้ยง 8 pin 1 ช่อง แล้วก็ 6 pin 1 ช่อง ตรงนี้สกรีน ASUS ตรงนี้เป็นสกรีน Radeon ตัวการ์ดค่อนข้างที่จะหนานะครับ กินพื้นที่ประมาณ 2 สล็อตครึ่ง cover คือตัวที่ระบายความร้อนหนานะครับ ตัว Heat Sink หนาพอสมควรเลยนะที่เห็นนี่ประมาณ 2 เซนได้นะ มี Heat Pipe มีอะไรอย่างนี้ตามปกติ รวมถึงมี backplate อยู่แล้วนะครับ backplate ก็จะเขียนว่า ASUS ตรงนี้ ตรงนี้ตัวเก็บประจุนะครับ พอเชื่อมต่อก็จะมีตัว DisplayPort 3 ช่อง HDMI 1 ช่องนะครับ เหมาะสำหรับใครที่เบื่อการ์ด ref นะครับ ที่เป็นแบบทรงแบบกล่อง อันนี้คือเป็น Heat Sink แบบ After Market ซึ่งมันจะมีตัวกว่านั้นคือแบบ 6700 XT ตัว Strix ก็จะสูงกว่า หรือว่า 6700 XT ตัว TUF คราวนี้เดี๋ยวเราจะนำการ์ดตัวนี้ไปทดสอบกัน ไปดูความแรงของมันว่ามันแรงแค่ไหนเล่นเกมที่ 2K เป็นยังไงไปดูกันเลยครับว่าแรงแค่ไหน
เดี๋ยวเรามาลองดูตัว Doom Eternal กันครับ แบบ Full HD ของการ์ดจอ 6700 XT ฮะ 240 เฟรม อันนี้คือผ่านฉลุยอยู่แล้ว 2K ดูบ้างฮะ frame rate ลดลงมานิดนึงครับ เหลือ 165 เฟรมครับ นี่คือการปรับสุดนะครับ 160 กว่าเฟรม 2K แล้วก็ Red Dead Redemption ครับ Full HD ฮะ กราฟิก Ultra ทั้งหมด 100 เฟรมฮะ มีให้เห็นแน่นอน ฉากวิวสวยงามครบหมด ฉากขี่ม้าก็มาสัก 70 เฟรมที่ 2K ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ frame rate drop ลงประมาณสัก 30% สำหรับการ์ดจอตัวนี้ Watch Dogs Legion ฮะ อันนี้ปิด Ray Tracing ฮะ Full HD Ultra 100 เฟรมครับ แล้วก็ 2K ปรับ Ultra นี่คือประมาณ 90 เฟรม ก็ drop ลงมานิดหน่อยฮะ Call of Duty Black Ops Cold War Ultra ทั้งหมดปิด Ray นะครับ 190 200 เฟรมครับโหนี่ก็เล่นได้เลยแหละ ถ้าเป็น 2K ล่ะ ก็ยังเล่นได้นะครับ 2K Ultra คือการ์ดจอเนี่ยมันออกแบบมาให้เล่น 2K ได้แบบเหลือกินเหลือใช้เลย ส่วน Assassin's Creed Valhalla Full HD 2K ต่างกันมาสัก 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าเราปรับเป็น 2K นะ มันจะ drop ลงมาประมาณ 20 เฟรม แต่ถ้าเป็นผมผมก็จะเลือกเส้น 2K มันจะได้คมกว่าละเอียดกว่า frame rate drop หน่อยไม่เป็นไร
เป็นยังไงกันบ้างกับผลทดสอบของ AMD Radeon RX 6700 XT ตัวนี้ของยี่ห้อ ASUS ตัว Dual นั่นเอง ผมก็อนุมานนะว่าการ์ดจอตัวนี้แรงพอๆกับ RTX 3070 ได้เลยนะครับ สามารถเล่นได้ทุกเกมที่ความละเอียด Resolution 2160 x 1440 หรือว่า 2K นั่นเอง ราคาเรื่องนี้สำคัญฮะ จะค่อนข้างถูกกว่า RTX 3070 พอสมควร ดังนั้นเนี่ย ถ้าใครอยากซื้อไปประกอบเอาไปเล่นเกม เอาไปทำนู่นทำนี่ทำนั่น ก็สามารถที่จะซื้อได้ ซื้อได้ที่ไหน iHAVECPU ฮะ สามารถเลือกยี่ห้อได้ว่าอยากได้ยี่ห้ออะไรก็ตาม รวมถึง ASUS ตัว Dual AMD Radeon RX 6700 XT ตรงนี้ด้วย เอาไว้พอหอมปากหอมคอเนาะ คลิปหน้าจะมีอะไร เดี๋ยวเราเอามาให้ดูกันอีกแล้วกันนะครับ ฝาก iHAVECPU ทุกช่องทางที่เป็น iHAVECPU ด้วย แล้ววันนี้ผมเปา iHAVECPU ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ iHAVECPU ด้วย วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ